สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับห่างหายกันไปนานเลยนะครับ วันนี้นะครับมีพัสดุส่งมานะครับ ตอนแรกผมก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะครับพอดีน่าจะสั่งไว้นานแล้วนะครับ เหรียญเจริญพรเนี่ยของหลวงปู่สูนย์ จันทวัณโณนะฮะ อำเภออากาศอำนวยนะครับผม จังหวัดสกลนครนะครับผมนะเป็นพระที่ตอนนี้กำลังดังเลยครับผมนะ นะครับเหรียญเจริญพรครับผมได้จองไว้นะครับเป็นเนื้ออัลปาก้านะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับ เนื้ออัลปาก้าแช่น้ำมนต์นะครับ ผมได้สั่งไว้นะครับ เดี๋ยวแกะให้ดูกันเลยนะครับ นะครับผมนะ นี่ฮะ นี่ครับ นี่ครับเหรียญเจริญพรบนนะครับหลวงปู่สูนย์ จันทวัณโณวัดป่าอิสระธรรม นะครับผมนะ อำเภออากาศอำนวยนะครับจังหวัดสกลนคร นะครับผมนะกล่องซีลมาอย่างนี้ครับนี่ครับซีลมาดีมากนะครับผมนะ นะครับนะครับ ผมได้จองไว้นานนะครับเป็นเนื้ออัลปาก้านะครับ เนื้ออัลปาก้าแช่น้ำมนต์นะครับผมนะโอเคครับ รายการที่สิบเอ็ดนะครับเราจะมาลุ้นกันนะครับว่ากล่องนี้นะครับในกล่องนี้จะมีโค้ดต่อเก้าไหมครับ นะครับผมนะถ้าผมจำไม่ผิดนะนะโอเคครับเรามาเริ่มแกะกันเลยดีกว่าครับนะ ไม่เป็นการเสียเวลาครับแกะเลยครับ แกะสดๆเลยครับเนี่ย เอาละเดี๋ยวผม ขออนุญาตแกะสักพักนะครับ นะครับผมนะ เป็นซีมาอย่างนี้เลยนะครับผม โอเคแกะกันเลย แกะกันเลยนะครับ มาครับมาลุ้นกันนะครับว่าจะเป็นอะไรนะครับเดี๋ยวซูมให้นะครับโอเค เริ่มกันเลย อึ๊บ นี่ฮะ ดูข้างหน้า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  โอ้โหนะครับ เป็นเนื้ออัลปาก้าเฉยๆครับไม่ต่อเก้านะครับรหัสเลขหนึ่งสี่หกเลยนะฮะ นะครับนี่ครับ นี่ครับผมเป็นเหรียญที่สวยนะครับเนี่ย แช่น้ำมนต์นะครับ อัลปาก้าแช่น้ำมนต์นะฮะ เนื้ออัลปาก้าแช่น้ำมนต์นะครับเนี่ย นี่ครับจะเป็นลักษณะอย่างนี้ครับสวยงามครับ นะครับ เลขโค้ดหนึ่งสี่หกนะครับผมนะ นี่ข้างหลังนะครับจะเขียนว่าลาภผลภูทวีนะครับผมนะ ก็ครับวันนี้ก็นะครับมีแค่เหรียญเดียวนะครับผมนะ ก็ขอบคุณนะครับ ที่ ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับผมนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ไว้สร้างสรรค์คลิปต่อไปนะครับขอบคุณครับผม สำหรับวันนี้ครับถ้าถ้าเกิดว่ามีอะไรอีกเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูนะครับโอเคครับสวัสดี บ๊ายบายครับสวัสดีครับ